ฟุตบอลไทยกำลังจะต้อนรับนักเตะใหม่ ฟีฟ่ายืนยันว่าจู๊ด เบลล์ยอดสตาร์6ดาวลูกครึ่งไทย อังกฤษ ถูกรับรองสิทธิ์ให้เล่นในทีมชาติไทยแล้ว แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสร้างความรู้สึกตื่นเต้นใจขึ้นในวงการ ฟีฟ่ายืนยันว่าจู๊ด เบลล์ยอดปฏิญญาไทย อังกฤษ ถูกรับรองสิทธิ์ให้เล่นในทีมชาติไทย ในการแข่งขันระดับ AFC และฟีฟ่าอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่แอนโทนี ฮัดสันผู้จัดการทีมชาติไทย ประกาศรายชื่อ 22 นักเตะสำหรับการอุ่นเครื่อง ซึ่งจะเผชิญกับทีมชาติสิงคโปร์และการแข่งขันเอเชียน คัพ 2027 รอบคัดเลือก และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวที่น่าสนใจ จู๊ด เบลล์ยังไม่เคยเล่นในทีมชาติไทยมาก่อนแต่เขามีพื้นฐานและเชื้อเชิญที่น่าสนใจการเป็นลูกครึ่งไทย อังกฤษทำให้เขามีสิทธิ์เลือกเล่นในทีมชาติไทย ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่ฟีฟ่ายืนยันว่าเขาตรงตามมาตรฐาน แต่ทำไมเราถึงต้องการจู๊ด เบลล์ การเป็นนักเตะที่มีทั้งความเร็วกล้าหาญและทักษะในการจัดการบอลทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทีมชาติไทยที่กำลังต้องการการเปลี่ยนแปลงและการเติมเต็มทักษะในการโจมตี และนี่คือสิ่งที่เหลือที่จะมา จู๊ด เบลล์จะรายงานตัวกับทีมชาติไทย ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 และจะลงฝึกซ้อมทันทีกับเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่นักเตะที่มีชื่อเสียงอย่างมุ้ยอุ้มและตัง ซึ่งถูกประกาศชื่อไว้ในรายชื่อที่ประกาศไว้ก่อนหน้า และพร้อมที่จะต้อนรับเพื่อนร่วมทีมใหม่ ทีมชาติไทยจะเผชิญกับทีมชาติสิงคโปร์ในเกมอุ่นเครื่องในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งจะเป็นการทดสอบทีมที่มีนักเตะใหม่เข้ามาต่อด้วยการเยือนทีมชาติศรีลังกาในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจอีกนัดหนึ่ง แต่ทำไมเราถึงต้องการจู๊ด เบลล์ คำถามนี้อาจสร้างความแตกต่างในความคิดเห็น แต่การเติมเต็มทีมชาติไทยด้วยนักเตะที่มีทักษะและพื้นฐานแตกต่างอาจเป็นการเพิ่มศักยภาพและความหลากหลายให้กับทีมคุณคิดว่าจู๊ด เบลล์จะมีผลกระทบอย่างไรต่อทีมชาติไทย คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการรับนักเตะใหม่เข้ามา อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง